เปิดไป
เอ T T E 5 4 ปโพที่ไป
เออ
จะเจ้าเล็บไปจะเจ้าเล็บไป
อืม นิทานเรื่องอะไรคะเนี่ย
นิทานเรื่อง เธอกระต่าย
อืม
จบแล้ว
จบแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคคิวต่อไปเป็นพี่ปิ่นเล่านะคะโอเคไหม อ่ะพี่ปิ่นมาเล่าพี่ปิ่นเล่าให้ฟังหน่อย
พี่ เราไม่จัง
เล่าให้น้องเป่าฟังหน่อยค่ะ
เล่าสองหน้าได้ไหม
เอา ฮัดชิวเว้ย อ่ะ
โตโตบสิโต
เออให้พี่ปิ่นเล่าน้องเป่ารอฟังสิคะ
เรื่องกระต่ายน้อยนอนไม่หลับ
เรื่องกระต่ายน้อย
อืม
เอลิเฟ
ณ ท้องทุ่งกว้าง
นัดทอ ง
ทำไมเอามือ
แห่งหนึ่ง
ใส่หัวอย่างนั้นล่ะ
สัตว์ป่าต่างๆนอนหลับอย่างมีความสุขทุกครั้ง
พ่อ ให้หนูดูพ่อก่อน
เอา
อร่อยอย่าฉีกนะของยายน้อยนะคะ
นี้
พี่ปิ่นก็ไม่อยากอ่านแล้วทีนี้ตัวเองเอาไปอ่านนะ